สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดีแบบบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรแชมพูเร่งผมยาวบำรุงผมให้หนานุ่มนะคะ เพื่อนตอบโจทย์ทุกปัญหาสภาพเส้นผมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนังศีรษะคันนะคะ หรือว่าผมร่วงของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋าสามารถใช้ได้ค่ะ ด้วยส่วนผสมไม่กี่อย่างแล้วเราก็สามารถหาได้ในครัวเรือนของเราเองนะคะ เพื่อนเป็นสูตร ดี ไอ วาย แต่คุณภาพเกินร้อยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นกะทินะคะ ใช้ได้ทั้งสดและก็กล่องนะคะ กะทินี้เขาก็จะมีสารอาหารและโปรตีนมากมายนะคะ ช่วยทำให้ผมของเรานุ่มสลวยมีน้ำหนักเปล่งประกายนะคะ ใส่ไปตามปริมาณที่เราต้องการนะคะ ต่อไปก็จะมาเป็น น้ำตาลนะคะ เพื่อนน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ น้ำตาลนี้เขาก็จะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ เพื่อนๆให้หลุดลอกออกอย่าง สะอาดนะคะ แล้วก็สารตกค้างต่างๆ อย่างเช่น เราทำสีโดนเคมีมาเยอะๆนะคะ รวมไปถึงเขาก็จะไป ช่วยขจัดรูขุมขนที่อุดตันนะคะ เพื่อนๆทำให้ผมของเราเกิดเร็วยาวเร็วนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเรานุ่มสลวยสวยงามป้องกันผมแตกไปได้ดีมากๆนะคะ เนาะน้ำตาลนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นครีมนวดอีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ใส่ไปตามปริมาณเลยค่ะ ต่อไปก็จะมาเพิ่มเป็นแชมพูเด็กที่ไม่มีซิลิโคนนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่ไปตามปริมาณที่ต้องการเช่นกันค่ะ สูตรนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเพื่อน เขาก็จะทำให้ผมของเรานุ่มมากๆนะคะ แล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกตกค้าง รวมไปถึงเร่งผมยาวได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าง่ายๆเลยนะคะ สูตรนี้ผมนุ่มมากๆค่ะ อยากให้ลองค่ะ เป็นสูตรที่ดีและก็ไม่มีสารเคมีตกค้างในหนังศีรษะนะคะ วิธีขั้นตอนในการใช้ให้เรานำส่วนผสมนี้ ไปสระผม เหมือนเราสระผมทั่วไปปกติของเราเลยค่ะ อย่างน้อยใช้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ทำติดต่อกัน สองถึงสาม ครั้ง ทำติดต่อกัน สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ เพื่อนๆ เพื่อจะผลลัพธ์ที่ดีนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆค่ะ